หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าการเกษียณหมายความว่าเราจะไม่สามารถหาเงินได้อีกต่อไปแล้วจูเนียร์จะมาบอกความลับให้ค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วการเกษียณแล้วไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถหาเงินได้อีกต่อไป หลายคนอาจจะคิดว่าเงิน หนึ่ง ล้านบาทก็เพียงพอแล้วสำหรับการเกษียณใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าเงินเฟ้อคือภัยเงียบที่จะเกิดขึ้นกับเราทุกคน สมมุติว่าเรามีเงิน หนึ่ง ล้านบาท ในอนาคตอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เมื่อเกิดเงินเฟ้อก็จะเหลือเพียงแค่ ห้าแสน บาทเองค่ะ และถึงแม้ว่ารายได้เราจะหยุดแล้ว แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราไม่มีวันจบไปค่ะ อย่างค่ารักษาพยาบาลที่ยิ่งอายุมากขึ้น เราก็จะมีค่ารักษาพยาบาลที่ต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้น หรือจะเป็นค่าความสุข อย่างเช่นการที่หลานมาหา อยากจะซื้อของให้หลานก็เป็นค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ค่าครองชีพค่ะ ด้วยเงินเฟ้อที่เรามีปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ค่าครองชีพก็จะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ เงินที่มีอยู่ในปัจจุบันก็อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปค่ะจูเนียร์เข้าใจค่ะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเกษียณแล้วไม่อยากเสี่ยงอีกต่อไป ไม่อยากเสี่ยงที่จะเสียเงินทุนไปทั้งหมด แต่จริงๆแล้วการลงทุนสามารถลงทุนได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องเสี่ยงที่จะเสียเงินต้นค่ะ แค่มีการวางแผนที่ดี และมีการติดตามผลที่มากพอค่ะ แล้วถ้าอยากเริ่มต้นลงทุนล่ะคะ ทำยังไงดี ตอนนี้ค่ะที่ AI Quant Tech เรามีศูนย์ฝึกปฏิบัติการการลงทุนด้วย เอ ไอ โดยจะมีการปูพื้นฐานตั้งแต่ศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ทฤษฎี Case Study เคสตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นจริง ที่จะช่วยให้เราสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะ